โห
โอ้โห
ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ตั้งนานทำไมไม่บอก
อยากทำอ่ะ
ไปเลยปะ
คิดว่าหน้าสวยต้องเริ่มจากการดูแลส่วนไหนก่อนคะ
คิดว่าน่าจะเป็นแก้มค่ะ
คิดว่าต้องหน้าชัดค่ะ
ก็ต้องหน้าเรียวสิคะเพราะหน้าเรียวทำให้เรารู้สึกมั่นใจถ่ายรูปมาแล้วก็สวย
แค่หน้าชัดเนี่ยแต่งหน้าก็ง่ายถ่ายรูปมุมไหนก็ดูดีค่ะ
พอแก้มเยอะแล้วมันจะรู้สึกเหมือนแบบหน้ากลมอะถ่ายรูปออกมาก็ไม่สวยถ่ายคลิปก็ไม่สวย ไม่ดีเลยค่ะ
แล้วคิดว่าต้องทำยังไงหน้าถึงจะเรียว
น่าจะต้องลดโหนกแก้มนะคะ
คิดว่าอย่างแรกนี่คือต้องฉีดกรามก่อนเลย
ถ้าหน้าไม่กลมไม่บานขนาดนั้นก็คงต้องลดเหนียงค่ะ
หน้าน่าจะเรียวขึ้น
เพราะเกิดกรามเล็กเนี่ยหน้าเราก็จะเรียว
แต่ว่าส่วนเหนียงเนี่ยเป็นอะไรที่ลดยากมากๆออกกำลังกายก็แล้วอะไรก็แล้ว
ออกกำลังกายก็แล้วอะไรก็แล้ว
แต่ก็ยังลดยากอยู่ดี
ว่าแต่ฉีดโบท็อกซ์นี่ลดโหนกแก้มได้ไหมคะ
แต่ยิ่งฉีดเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งเสียแพงมากใช่ไหมคะ
โห
นี่มันลงเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยต้องเสียไปกี่หมื่นคะเนี่ย
หน้าเรียวสวยมากเลยอ่ะเขาทำอะไรบ้างหรอ
มันลงได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
จริงๆแล้วจากที่ดูรีวิวเนี่ยเรามีตัวช่วยพิเศษที่มีที่ Mona Clinic ที่เดียวเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มีตัว Molytic Fat นะครับซึ่งเป็นตัวสลายไขมันนะครับตัวใหม่นะครับจากประเทศเกาหลี ซึ่งทาง Mona Clinic เนี่ยเป็นคนนำเข้ามา เพราะฉะนั้นก็จะมีเฉพาะที่ Mona Clinic นะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับของ fat ตัวนี้นะครับก็คือลดการสร้างไขมันนะครับสลายไขมันส่วนเกินขับทิ้งออกไปในรูปของของเสียนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับหลังจากรับบริการด้วย Molytic Fat แล้วเนี่ยน่าจะกระชับมากขึ้นนะครับดูหน้าเรียวลงไม่หย่อนคล้อยที่สำคัญทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนะครับ
โอ้โหตั้งนานทำไมไม่บอก
Consult คุณหมอได้เลยปะคะ
จองคิวเลยได้ปะคะ
อยากทำอ่ะ
วันนี้หนูฉีดได้เลยปะเนี่ย
ฉีดได้จะฉีดไหม
ได้ไปเลยปะ